พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปมาได้ช็อปกันอย่างจุใจ สมาร์ทโฮม เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ รุ่น SMEG 1507 สีเขียว ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหด กำลังไฟ 1,500 วัตต์ ความจุ 1.5 ลิตร ตัวเครื่องทำจากพลาสติกทนความร้อนอย่างดี หน้าเตาเคลือบ non-stick ไม่ติดกระทะ ทำความสะอาดง่าย สายไฟยาว 65 เซน มีไฟแสดงสถานะสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ สามารถทำได้ทั้งต้มย่างในเวลาเดียวกัน ซีบ้า หม้อหุงต้มเมอรี่ขนาด 18 เซน พร้อมกล่องถนอมอาหารขนาด 14 เซน ความหนาหม้อ 0.8 มิล ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เอาใจคนรักขนมขบเคี้ยวกับโดริโทสรสนาโนชีสและรส spicy barbecue ยกลัง ราคาเพียง 242 บาท เซเป้อะโรเวล่า drink น้ำผึ้งเลมอน ยกลัง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 380 บาท พุธลดโหดสัปดาห์นี้เรายังคงเช่นเดิมค่ะ ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปได้ช็อปกันอย่างจุใจฮานาบิชิหม้อสุกี้ 2.5 ลิตร รุ่น TL 960 สะดวกด้วยฟังก์ชันใช้งานใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง เคลือบผิวหม้อแบบ coat ป้องกันผิวหม้อลดรอยขีดข่วน พร้อมทั้งยืดอายุการใช้งานของหม้อให้คงทนและแข็งแรง ทำความสะอาดง่ายไม่ติดภาชนะ กำลังไฟ 1,200 วัตต์ ปรับความร้อนได้ 5 ระดับ โฮมเลิฟชุดถังปั่นสแตนเลสพร้อมไม้ถูพื้นสปริงม็อบ มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สีฟ้าและสีเขียว ชุดถังปั่นสแตนเลสทนทาน 2 in 1 ถังซักและปั่นแห้ง หัวไม้ม็อบหมุนได้ 360 องศา ด้ามไม้ม็อบสแตนเลสถอดประกอบและปรับความสูงได้ มาพร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ ดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกได้ดี ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องใช้เท้าเหยียบแบบแรงๆและไม่เลอะมือ และพิเศษปรับผ้านุ่มไฮยีนมิลกี้ทัช 540 มิลลิลิตร ราคาพิเศษ 2 ถุงเพียง 80 บาท โฟมโมดนม UHT รสจืด ยกลัง 48 กล่อง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 398 บาท พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขอนำเสนอนี่เลยค่ะ คลาเต้เครื่องทำน้ำอุ่น 4,500 วัตต์ รุ่น WHD 145 ระบบป้องกันกระแสไฟรั่วด้วยระบบ ELCB แบบ Built-in ชุดยึดผนังสำหรับวางฝักบัว และฝักบัวแบบ 1 สเต็ป ควบคุมอุณหภูมิด้วยการหมุนตัวลูกบิดหน้า เครื่องสามารถเปิดปิดที่ตัวลูกบิดได้ ปรับอุณหภูมิความร้อนได้สูงสุดถึง 55 องศาเซลเซียส โดยมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเพื่อความปลอดภัย
ระบบตรวจจับการไหลของน้ำ หากน้ำไม่ไหลหรือปิดวาล์วเครื่องทำน้ำอุ่นจะหยุดการทำงานแบบอัตโนมัติ สามารถปิดเครื่องด้วยการกดปุ่ม Test และเปิดเครื่องด้วยการกดปุ่ม Reset ระบบหม้อต้มแบบไนลอน 66 ทนทานไม่เป็นสนิมไม่เป็นตะกัง ทนความร้อนสูง ได้รับมาตรฐานมอก.และผ่านการทดสอบมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ 5 พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขอนำเสนอนี่เลยค่ะ Double Lock กล่องใส่อาหารรุ่น Click Box มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สีชมพู และสีฟ้า ชุดกล่องถนอมอาหารจำนวน 15 กล่องพร้อมฝาปิด ไม่ว่าจะอาหาร น้ำ ของเหลวก็ไม่หกเลอะเทอะ และไม่รั่วซึมด้วยฝาปิดที่แน่นหนา สะดวกในการอุ่นอาหารเพียงเปิดฝาทิ้งไว้ แล้วนำกล่องเข้าไมโครเวฟ ผลิตจากวัสดุ PP ปลอดสาร BPA ฟรี ในชุดประกอบด้วย ขนาด 650 มิลลิลิตร 3 กล่อง ขนาด 300 มิลลิลิตร 5 กล่อง ขนาด 600 มิลลิลิตร 3 กล่อง ขนาด 1,050 มิลลิลิตร 2 กล่อง และขนาด 720 มิลลิลิตร 2 กล่อง ขอบคุณค่ะ พุธลดโหดสัปดาห์นี้เรายังคงเช่นเดิมค่ะ ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปได้ช็อปกันอย่างจุใจฮานาบิชิหม้อสุกี้ 2.5 ลิตร รุ่น TL 960 สะดวกด้วยฟังก์ชันใช้งานใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง เคลือบผิวหม้อแบบ coat ป้องกันผิวหม้อลดรอยขีดข่วน พร้อมทั้งยืดอายุการใช้งานของหม้อให้คงทนและแข็งแรง ทำความสะอาดง่ายไม่ติดภาชนะ กำลังไฟ 1,200 วัตต์ ปรับความร้อนได้ 5 ระดับ โฮมเลิฟชุดถังปั่นสแตนเลสพร้อมไม้ถูพื้นสปริงม็อบ มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สีฟ้าและสีเขียว ชุดถังปั่นสแตนเลสทนทาน 2 in 1 ถังซักและปั่นแห้ง หัวไม้ม็อบหมุนได้ 360 องศา ด้ามไม้ม็อบสแตนเลสถอดประกอบและปรับความสูงได้ มาพร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ ดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกได้ดี ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องใช้เท้าเหยียบแบบแรงๆและไม่เลอะมือ และพิเศษปรับผ้านุ่มไฮยีนมิลกี้ทัช 540 มิลลิลิตร ราคาพิเศษ 2 ถุงเพียง 80 บาท โฟมโมดนม UHT รสจืด ยกลัง 48 กล่อง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 398 บาท พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขอนำเสนอนี่เลยค่ะ คลาเต้เครื่องทำน้ำอุ่น 4,500 วัตต์ รุ่น WHD 145 ระบบป้องกันกระแสไฟรั่วด้วยระบบ ELCB
แบบ built-in ชุดยึดผนังสำหรับวางฝักบัว และฝักบัวแบบ 1 สเต็ป ควบคุมอุณหภูมิด้วยการหมุนตัวลูกบิดหน้า เครื่องสามารถเปิดปิดที่ตัวลูกบิดได้ ปรับอุณหภูมิความร้อนได้สูงสุดถึง 55 องศาเซลเซียส โดยมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเพื่อความปลอดภัย ระบบตรวจจับการไหลของน้ำ หากน้ำไม่ไหลหรือปิดวาล์วเครื่องทำน้ำอุ่นจะหยุดการทำงานแบบอัตโนมัติ สามารถปิดเครื่องด้วยการกดปุ่ม Test และเปิดเครื่องด้วยการกดปุ่ม Reset ระบบหม้อต้มแบบไนลอน 66 ทนทานไม่เป็นสนิมไม่เป็นตะกัง ทนความร้อนสูง ได้รับมาตรฐานมอก.และผ่านการทดสอบมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ 5 พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขอนำเสนอนี่เลยค่ะ Double Lock กล่องใส่อาหารรุ่น Click Box มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สีชมพู และสีฟ้า ชุดกล่องถนอมอาหารจำนวน 15 กล่องพร้อมฝาปิด ไม่ว่าจะอาหาร น้ำ ของเหลวก็ไม่หกเลอะเทอะ และไม่รั่วซึมด้วยฝาปิดที่แน่นหนา สะดวกในการอุ่นอาหารเพียงเปิดฝาทิ้งไว้ แล้วนำกล่องเข้าไมโครเวฟ ผลิตจากวัสดุ PP ปลอดสาร BPA ฟรี ในชุดประกอบด้วย ขนาด 650 มิลลิลิตร 3 กล่อง ขนาด 300 มิลลิลิตร 5 กล่อง ขนาด 600 มิลลิลิตร 3 กล่อง ขนาด 1,050 มิลลิลิตร 2 กล่อง และขนาด 720 มิลลิลิตร 2 กล่อง ขอบคุณค่ะ พุธลดโหดสัปดาห์นี้เรายังคงเช่นเดิมค่ะ ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปได้ช็อปกันอย่างจุใจฮานาบิชิหม้อสุกี้ 2.5 ลิตร รุ่น TL 960 สะดวกด้วยฟังก์ชันใช้งานใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง เคลือบผิวหม้อแบบ coat ป้องกันผิวหม้อลดรอยขีดข่วน พร้อมทั้งยืดอายุการใช้งานของหม้อให้คงทนและแข็งแรง ทำความสะอาดง่ายไม่ติดภาชนะ กำลังไฟ 1,200 วัตต์ ปรับความร้อนได้ 5 ระดับ โฮมเลิฟชุดถังปั่นสแตนเลสพร้อมไม้ถูพื้นสปริงม็อบ มีให้เลือกด้วยกัน 2 สี สีฟ้าและสีเขียว ชุดถังปั่นสแตนเลสทนทาน 2 in 1 ถังซักและปั่นแห้ง หัวไม้ม็อบหมุนได้ 360 องศา ด้ามไม้ม็อบสแตนเลสถอดประกอบและปรับความสูงได้ มาพร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ ดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกได้ดี ใช้งานง่ายโดยไม่ต้องใช้เท้าเหยียบแบบแรงๆและไม่เลอะมือ และพิเศษปรับผ้านุ่มไฮยีนมิลกี้ทัช 540 มิลลิลิตร ราคาพิเศษ 2 ถุงเพียง 80 บาท โฟโมดนม UHT รสจืด ยกลัง 48 กล่อง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 398 บาท
พุธ ลดโหดสัปดาห์นี้เราขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปมาได้ช็อปกันอย่างจุใจ สมาร์ทโฮมเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ รุ่น SM EG 1507 สีเขียว ราคาพิเศษเฉพาะพุธ ลดโหด กำลังไฟ 1,500 วัตต์ ความจุ 1.5 ลิตร ตัวเครื่องทำจากพลาสติกทนความร้อนอย่างดี หน้าเตาเคลือบ non-stick ไม่ติดกระทะ ทำความสะอาดง่าย สายไฟยาว 65 เซน มีไฟแสดงสถานะสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ สามารถทำได้ทั้งต้มย่างในเวลาเดียวกัน ซีบ้า หม้อหุงต้มเมอรี่ขนาด 18 เซน พร้อมกล่องถนอมอาหารขนาด 14 เซน ความหนาหม้อ 0.8 มิล ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เอาใจคนรักขนมขบเคี้ยวกับโดริโทสรสนาโนชีสและรส spicy barbecue ยกลัง ราคาเพียง 242 บาท เซเป้อะโรเวล่า drink น้ำผึ้งเลมอน ยกลัง ราคาพิเศษเฉพาะพุธ ลดโหดเพียง 380 บาท พุธ ลดโหดสัปดาห์นี้เราขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปมาได้ช็อปกันอย่างจุใจ สมาร์ทโฮมเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ รุ่น SM EG 1507 สีเขียว ราคาพิเศษเฉพาะพุธ ลดโหด กำลังไฟ 1,500 วัตต์ ความจุ 1.5 ลิตร ตัวเครื่องทำจากพลาสติกทนความร้อนอย่างดี หน้าเตาเคลือบ non-stick ไม่ติดกระทะ ทำความสะอาดง่าย สายไฟยาว 65 เซน มีไฟแสดงสถานะสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ สามารถทำได้ทั้งต้มย่างในเวลาเดียวกัน ซีบ้า หม้อหุงต้มเมอรี่ขนาด 18 เซน พร้อมกล่องถนอมอาหารขนาด 14 เซน ความหนาหม้อ 0.8 มิล ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เอาใจคนรักขนมขบเคี้ยวกับโดริโทสรสนาโนชีสและรส spicy barbecue ยกลัง ราคาเพียง 242 บาท เซเป้อะโรเวล่า drink น้ำผึ้งเลมอน ยกลัง ราคาพิเศษเฉพาะพุธ ลดโหดเพียง 380 บาท พุธ ลดโหดสัปดาห์นี้เราขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปมาได้ช็อปกันอย่างจุใจ สมาร์ทโฮมเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ รุ่น SM EG
1507 สีเขียว ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหด กำลังไฟ 1,500 วัตต์ ความจุ 1.5 ลิตร ตัวเครื่องทำจากพลาสติกทนความร้อนอย่างดี หน้าเตาเคลือบ non-stick ไม่ติดกระทะ ทำความสะอาดง่าย สายไฟยาว 65 เซน มีไฟแสดงสถานะสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ สามารถทำได้ทั้งต้มย่างในเวลาเดียวกัน ซีบ้า หม้อหุงต้มเมอรี่ขนาด 18 เซน พร้อมกล่องถนอมอาหารขนาด 14 เซน ความหนาหม้อ 0.8 มิล ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เอาใจคนรักขนมขบเคี้ยวกับโดริโทสรสนาโนชีสและรส spicy barbecue ยกลัง ราคาเพียง 242 บาท เซเป้อะโรเวล่า drink น้ำผึ้งเลมอน ยกลัง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 380 บาท พุธลดโหดสัปดาห์นี้เราขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปมาได้ช็อปกันอย่างจุใจ สมาร์ทโฮม เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ รุ่น SMEG 1507 สีเขียว ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหด กำลังไฟ 1,500 วัตต์ ความจุ 1.5 ลิตร ตัวเครื่องทำจากพลาสติกทนความร้อนอย่างดี หน้าเตาเคลือบ non-stick ไม่ติดกระทะ ทำความสะอาดง่าย สายไฟยาว 65 เซน มีไฟแสดงสถานะสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ สามารถทำได้ทั้งต้มย่างในเวลาเดียวกัน ซีบ้า หม้อหุงต้มเมอรี่ขนาด 18 เซน พร้อมกล่องถนอมอาหารขนาด 14 เซน ความหนาหม้อ 0.8 มิล ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 เอาใจคนรักขนมขบเคี้ยวกับโดริโทสรสนาโนชีสและรส spicy barbecue ยกลัง ราคาเพียง 242 บาท เซเป้อะโรเวล่า drink น้ำผึ้งเลมอน ยกลัง ราคาพิเศษเฉพาะพุธลดโหดเพียง 380 บาท